ฮัลโหลทุกคน แป๊บเดียวก็เข้าสู่ครึ่งปีหลังกันแล้วนะคะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกบ่อยซะด้วยว่าปะล่ะ แต่ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องในช่วงนี้ หรือใครจะหม่นหมองหัวใจใดๆก็แล้วแต่นะคะ จะบอกว่ายังมีซีรีส์เกาหลีมากมาย ที่จะมามอบความบันเทิงให้คอซีรีส์อย่างพวกเรา วันนี้ทาง A Second นะคะ ได้คัดมาแล้ว เจ็ด เรื่องจุใจแน่นอนค่ะ ใครชอบแนวไหนมาดูกันค่ะ ก็จะพามาเริ่มกันตั้งแต่เดือนกรกฎานะคะ กับซีรีส์ยอดฮิต Kingdom Ashin of the North ตอนพิเศษทำออกมาเรียกน้ำย่อยพาคนดูวิ่งหนีซอมบี้กันต่อและล้วงลึกเบื้องหลังตัวละคร อาชิน รับบทโดยจอนจียอน ที่โผล่มาตอนท้ายของซีซั่นที่หนึ่งแบบงงๆ อ่ะงงปะล่ะ เพื่อจะมาตอบคำถามที่ค้างคาใจของใครหลายคนว่า ชีเป็นใครมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ดูภาคนี้จบแล้วทุกคนก็จะอ๋อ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 อะไรที่เคยสงสัยก็จะคลี่คลายในภาคนี้แหละจ้ะ ไหนใครชอบอะไร dark dark จัดซะหน่อย The Road The Tragedy of One เรื่องสุด dark ของสังคมชั้นสูงของเกาหลีใต้ มีประชากรเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่อาศัยอยู่ใน Royal The Hill ที่มีสิทธิ์ครอบครองพื้นที่แห่งนี้ โห อะไรจะขนาดนั้น แต่วันหนึ่งก็ได้เกิดเรื่องร้ายนะคะ กับครอบครัวของแบ็กซูยอนและซออึนซู เมื่อแบ็กซูยอนได้รับข้อเสนอให้รายงานข่าวบางอย่างในเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้ เพื่อแลกกับชีวิตลูกชายนะคะ อ่า ทีนี้อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เราจะไม่บอกหรอกจ้า เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนนะคะ โดนป้ายยาเหมือนเรา ให้ไปร่วมลุ้นไขปริศนากันเอาเองนะคะ ว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้วางแผนร้ายนี้ และสำหรับใครที่ชอบซีรีส์แนวเกมจิตวิทยาที่เอาความตายมาเดิมพันนะคะ ต้องไม่พลาดกับซีรีส์กระแสแรง Squid Game ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งกว่า เก้าสิบ ประเทศทั่วโลก เยอะมากนะคะทุกคน เมื่อคนจำนวน สี่ร้อยหกสิบห้า คนนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาด้านการเงินต้องมารวมตัวกัน เพื่อที่จะเข้าแข่งขันเกมนะคะ ชิงเงินรางวัล สี่จุดห้าหก ล้าน หมื่นล้านวอนนะคะ หมื่นล้านวอนนี่ก็เยอะนะคะ ผู้ชนะเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เงินนี้ไปครอง แต่ผู้แพ้มีแค่ความตายรออยู่ ซึ่งเราจะบอกว่าเรื่องนี้อ่ะ คือตอนเราดูอะเรา เราเก่งจนเยี่ยวแข็งเลยแหละ ก็อยากจะให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆนะคะ ต่อกันที่ซีรีส์แนวย้อนยุคซะหน่อย The King's Affection นะคะ ก็เมื่อองค์ชายถูกลอบสังหารนะคะ ส่งผลให้องค์หญิงที่เป็นฝาแฝดต้องสวมรอยเพื่อสืบบัลลังก์ แต่ว่าเธออ่ะจะต้องปลอมตัวนะคะ คือไม่ให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้หญิง รวมถึงเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงถึงความรักนะคะที่เธอมีให้กับอาจารย์ของเธอด้วย แม้ว่าเราอ่ะจะเคยเห็นซีรีส์แนวเนี้ยมามากละ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของสตรีที่ขึ้นขึ้นเป็นกษัตริย์ ซึ่งไม่ค่อยถูกพูดถึงในซีรีส์เกาหลีเรื่องใด จึงเป็นซีรีส์อีกเรื่องที่เราอยากจะให้ทุกคนนะคะได้ไปดูเพราะว่าตอนที่เราดูแล้วว่าก็โอเคเลยค่ะ ขอเปลี่ยนโหมดมาสายโหดสายบู๊ซะหน่อยกับเรื่องนี้ My Name เมื่อจีอูรับบทโดยฮันโซฮีต้องสูญเสียพ่อ จึงตัดสินใจเข้าไปในองค์กรอาชญากรรม หรือที่เรารู้จักกันดีคือแก๊งยากุซ่า เพื่อหวังค้นหาความจริงว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อ และคิดอยากแก้แค้นให้กับพ่อที่ถูกยิงตาย แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้มีความพีคแล้วพีคอีก ยิ่งตอนจบคือพีคมาก ใครที่ชอบแนว dark ดุเดือดเลือดสาด แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ เชื่อว่าหลายคนจะเป็นเหมือนเราที่เบรกแตกยิงยาวไปเลย แปด ตอน เอาให้เดือดเลือดสาดไปเลยค่ะ ทัณฑ์นรก ซีรีส์เรื่องใหม่ของ Netflix ผลงานของผู้กำกับยอนซังโฮ ที่เคยกำกับเรื่อง Train to Busan และเพนนิซูเอลา จากตัวอย่างนั้นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรือคำสาปที่มนุษย์ต้องเผชิญ เพื่อดำเนินชีวิตตามความจริงที่ไม่สมจริง อ่ะ เป็นยังไงล่ะคะ มนุษย์เหล่านี้จึงสร้างนรก ทูตสวรรค์ทำนายเวลาที่คุณเสียชีวิต และอสุรกายจากนรกที่มีรูปร่างสีดำนี้นะคะ จะปรากฏตัวขึ้นเพื่อไล่ล่าคุณ ซึ่งการหนีครั้งนี้มีชีวิตเป็นเดิมพัน ใครไม่ทันก็ต้องตายสถานเดียว โอ้คงเหนื่อยมากนะคะ เป็นซีรีส์ที่ต้องปักหมุดวอร์มเครื่อง รอดูทาง Netflix ในเดือนพฤศจิกาเลยนะคะทุกคน ใครไม่ปักเราจะปักเด้อ สำหรับแฟนๆของโอปป้ากงยูต้องห้ามพลาด ปิดท้ายด้วยซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Silent Sea โดยสร้างจากภาพยนตร์สั้นในปี สองพันสิบสี่ เรื่อง The Sea of Tranquility ที่เล่าเรื่องราวของโลกอนาคตที่ขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มนะคะ ซึ่งเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษไปเก็บตัวอย่างลับจากสถานีวิจัยบนดวงจันทร์ ซึ่งก็ดำเนินเรื่องโดยฮันยุนแจ รับบทโดยกงยูหัวหน้าทีมสำรวจภารกิจสำคัญในครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นซีรีส์ส่งท้ายปีที่ทำเอาสาวๆ ต้องแฮปปี้อย่างแน่นอนค่ะ ก็จบไปแล้วกับซีรีส์เกาหลีนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ต้องเก็บให้ครบ และถ้าดูจบก็มาป้ายยาคนอื่นไว้ใต้คลิปได้เด้อค่ะ บ๊ายบาย